สายพานก็ ตัวนี้มีอะไรนะ เป็นลูกรอก ลูกรอกมาหาเพลาข้อเบี่ยงขึ้นไปที่ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำไปที่ลูกรอกแล้วก็ไปที่คอมแอร์ครับผมแล้วก็มาที่ตัวดันสายพาน มาที่ไดชาร์จแล้วก็มาที่ ลูกรอก แล้วก็ลงมา เราจะใช้บล็อกเบอร์ 14 ครับผมพันที่ลูกรอกตรงนี้ ผมใช้เบอร์ 14 ก็ประมาณนี้ครับผม